ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะที่บ้านถวายค่ะ แหล่งจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมในจังหวัดเชียงใหม่ที่ซบเซาอย่างหนัก ผู้ประกอบการหลายคนต้องปิดกิจการ แล้วก็เรียกร้องให้มีการพักชำระหนี้เพื่อประคับประคองกิจการ ติดตามจากรายงานค่ะ
หีบไม้และขันโตกที่ยังไม่ได้ตกแต่งลวดลาย ถูกนำมากองไว้บริเวณบ้านของนางเสาวลักษณ์มะจัน หนึ่งในชาวบ้านถวาย และผู้ประกอบการร้านค้าบ้านถวายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ หลังการแพร่ระบาดโควิด -19 ส่งผลให้นักท่องเที่ยวและพ่อค้าคนกลางไม่มาซื้อสินค้าเหมือนเช่นเคย ทำให้สินค้าที่เคยขายก่อนหน้านี้ค้างสต็อก และเงินทุนก็ยังไม่ได้รับคืน การรับจ้างทำงานหัตถกรรมจากคนในชุมชนที่มีผู้สั่งซื้อสินค้า เป็นความพยายามปรับตัวของชาวบ้านที่นี่ แม้ว่าจะมีรายได้ไม่มากนัก เท่ากับตอนที่ยังไม่มีการแพร่ระบาด แต่ก็พอเลี้ยงปากท้องได้ และไม่ต้องออกไปทำงานนอกพื้นที่ หากเป็นไปได้อยากให้รัฐบาลพักชำระหนี้ในช่วงสถานการณ์ที่วิกฤตนี้
ใช้ชีวิตแบบ ใช้เงินประหยัดหน่อย อันไหนที่คว้าได้ก็คว้าไปก่อนรับจ้าง แต่ตอนเย็นเนี่ยตัวเองนะ เดี๋ยวสัก 4:30ก็ออกไปขายลูกชิ้นทอดหน้าร้านที่ขายของหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ
ก็ต้องปรับไปแล้วเนาะ
ใช่ <laughs> ขายลูกชิ้นทอดถ้าเป็น ลูกต้องไปโรงเรียน แต่ตอนนี้ช่วงนี้ออนไลน์เนาะถ้าไป onsite ที่โรงเรียนก็ ขายลูกชิ้นก็พอให้เป็นค่าให้ลูกไปเรียนเนี่ย
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้บ้านถวายที่เคยมีนักท่องเที่ยวเดินเลือกซื้อสินค้าอย่างคึกคัก กลับเป็นไปอย่างเงียบเหงา ร้านค้าส่วนใหญ่ปิดให้บริการ บางส่วนปิดป้ายประกาศขายกิจการ นายกสมาคมผู้ประกอบการหัตถกรรมบ้านถวายระบุว่าที่บ้านถวายมีกิจการที่ขายสินค้ามากกว่า 1,000 กิจการ ซึ่งขณะนี้ได้เลิกกิจการไปแล้วกว่า40%ทางสมาคมจึงได้หาแนวทางใหม่ในการขายสินค้าโดยเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย และต้องการให้ภาครัฐช่วยดูเรื่องการพักชำระหนี้ที่ปัจจุบันได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ก็กระทบนะฮะกระทบอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย พอปรับตัวอะไรได้บ้างนะฮะแต่ว่าเหมือนกับจะได้นานเมื่อเท่าไหร่ <laughs> นะปรับตัวได้แต่ไม่รู้จะได้นานเท่าไหร่เพราะว่ามันพูดง่ายๆว่า มันก็เริ่มมีลักษณะของเหตุการณ์มันไม่ดีขึ้นนะฮะในขณะเดียวกัน รายได้ก็ไม่มีนะฮะไม่พอรายจ่ายก็รออยู่เงี้ยนะบางคนก็ต้องเปลี่ยนอาชีพไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ นะแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงเพราะว่ามันก็เหมือนกันหมด
หมู่บ้านถวายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปต้นแบบของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงด้านงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลัก และเป็นศูนย์รวมของสินค้าหัตถกรรมทุกแขนง เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งชาวบ้านที่นี่ต่างหวังว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 จะทุเลาลงโดยเร็ว และกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวได้อีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ ปัด เสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน